มาฝึกอ่านสระไอไม้มลายกัน ไปฝึกกันเลยค่ะ ตอ ตอสระไอ ตอไอไต อีกครั้งนะคะ ตอไอไต คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ปอ ปอสระไอ ปอไอไป อีกครั้งนะคะ ปอไอไป คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ อ อสระไอ อไอไอ อีกครั้งนะคะ อไอไอ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ซอ ซอสระไอ ซอไอไซ อีกครั้งนะคะ ซอไอไซ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ถอ ถอสระไอ ถอไอไถ อีกครั้งนะคะ ถอไอไถ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ รอ รอสระไอ รอไอไร อีกครั้งนะคะ รอไอไร คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ขอ ขอสระไอ ขอไอไข อีกครั้งนะคะ ขอไอไข คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ หอ หอสระไอ หอไอไห อีกครั้งนะคะ หอไอไห คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ